1 หลัก 7 ชั้นข้อที่ 1 พร้อม 4
4
1
5
5
1 0
5
1 5
7
2 2
3
2 5
9
3 4
เก่งมาก ข้อต่อไป พร้อม เคลียร์ลูกคิดนะคะ 7
7
5
1 2
ลด 8 นะขอใหม่นะ ข้อนี้นะ ดูข้างล่างนะคะ โฟกัสข้างล่างว่าเหลือไหม 7
7
5
1 2
ลด 8 ปึ๊บ เอา 2 เข้ามาทันทีเลย อ่าน
4
ลด 1
3
7
1 0
8
1 8
ลด 6
1 2
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก ขออีกหนึ่งข้อนะคะ พร้อม 1
1
9
10
อ่าน 1 0 นะ ลด 7 ใส่ อ่าน
3
ลด 1
2
5
7
2
9
8 ตอบ
1 7
ถูกต้องค่ะ ทีนี้น้องเอยลองลดขนาดลูกคิดให้เล็กลงนะคะ แล้วโฟกัสที่นิ้วมือตัวเอง โอเค พร้อม ข้อต่อไปเตรียมตัว 3
3
2
5
อ่าน 4
9
8
1 7
5
2 2
9
3 1
4 ตอบค่ะเก่งมาก
3 5
เยี่ยม สาวน้อย